สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับช่อง Planet of the Puzzle ครับคราวที่แล้วครับเราต่อลายที่แบบยากไปแบบยากสุดๆ ดังนั้นวันนี้เราจะมาต่ออะไรง่ายๆบ้าง ก็คือลายนี้ครับ ที่ง่ายเพราะว่าเอกเคยต่อแล้วครับ แล้วก็เป็นภาพ Pokemon Gen 1ทั้งหมด เวลาเราเห็นชิ้นส่วนใดส่วนหนึ่งเราก็เดาได้แล้วว่าตัวนี้มันคืออะไร แล้วมันก็เลยต่อง่ายกว่าลายอื่นครับ คิดว่าลายนี้น่าจะต่อเร็วมากๆเลยครับ คงจะได้สร้างสถิติ กับการต่อลายนี้เป็นครั้งที่2นะครับ นี่อย่างที่เห็นว่าอันนี้ตัดไปแล้ว เพราะว่าเคยต่อมาแล้วรอบนึงครับ ลายนี้จะเป็นลาย Pokemon นะครับของไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ Ravensburger Challenge ลาย Pokemon นะครับ 1,000 ชิ้นครับ ครั้งนี้ก็จะต่อแบบไม่ดูแบบครับ แล้วก็จะไม่ต่อจากขอบก่อนด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็แยกสีเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาแยกสีไปประมาณโอนานเหมือนกันประมาณชั่วโมงนิดๆครับ สำหรับตัวจิ๊กซอว์ของ Ravensburger เนี่ยคิดว่าแบบตัวเนื้อจิ๊กซอว์มีคุณภาพค่อนข้างดีครับ หลังของจิ๊กซอว์จะทำเป็นสีเขาจงใจเลือกสีที่มันเป็นสีส่วนใหญ่ของภาพนะครับ ตัวนี้สีฟ้าค่อนข้างเยอะเขาก็เลยใช้ด้านหลังของตัวจิ๊กซอว์เป็นสีฟ้า แล้วก็เคลือบจะเป็นแบบกึ่งเงากึ่งด้านครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะใช้เวลาต่อเท่าไหร่ครับ ครั้งนี้จะไม่ได้แยกขอบออกมาจากสีด้วยครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต่อไปพร้อมๆกันเลย จะมาเริ่มที่สีม่วงก่อน เพราะว่าค่อนข้างเยอะ โอเคครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Ravensburger Challenge Pokemon ครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด 5 ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่ของการต่อจิ๊กซอว์ของเอกเลยครับ ก็สนุกครับจริงๆลายนี้เป็นลายที่ชอบ ตัวชอบ Pokemon อยู่แล้วด้วยครับ พอมันเป็นลายของตัวที่เราจำได้อะมันก็ทำให้เราสนุกมากขึ้นครับ แล้วก็ต่อได้โดยไม่ต้องดูแบบเลย คลิปนี้ก็จบ เท่านี้นะครับ จะพยายามหาจิ๊กซอว์แบบแปลกๆมาต่อให้ดูครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ลองต่อจิ๊กซอว์อันไหนให้ดูใส่มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีกำลังทรัพย์เพียงพอ จะซื้อมาต่อให้ดูครับ เจอกันครับ